สวัสดีครับวันนี้พามาที่วัดท่าตอน อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นะครับ อยู่ บนชั้น เจดีย์ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศความสวยงามนะครับ หลังจากชมวิวสวยงามนะครับก็ ไหว้พระนะครับขึ้นไปยังเจดีย์แก้วนะครับ นะครับ เจดีย์แก้ว สำหรับวัดท่าตอนนะครับเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญตั้งอยู่บนยอดเขา ที่ต่อเนื่องกันในตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ด้วยความกว้างถึง สี่ร้อยยี่สิบห้า ไร่จึงทำให้พื้นที่ของวัด สามารถแบ่งออกเป็นสองส่วนคือเขตวัดชั้นล่างทั้งหมด สี่สิบห้า ไร่และเขตของอุทยานพุทธศาสนาและสำนักปฏิบัติธรรมทั้งหมด สามร้อยแปดสิบ ไร่นะครับ ด้วย ความที่ตั้งอยู่บนยอดเขาสูงจึงทำให้บรรยากาศรอบๆวัดท่าตอนนะครับ สดชื่นนะครับอุดมไปด้วยธรรมชาติอากาศบริสุทธิ์ เห็นวิวแม่น้ำกกชุมชนทุ่งนาในอำเภอแม่อายได้อย่างชัดเจนนะครับหน้าหนาวก็จะมี ทะเลหมอกสวยๆโอบล้อมไฮไลท์สำคัญของวัดท่าตอนนะครับที่ พุทธศาสนิกชนเดินทางมาแล้วพลาดไม่ได้นะครับก็คือการขึ้นไปนมัสการ พระบรมธาตุรัชมังคลาจารย์สมานฉันท์หรือ พระเจดีย์แก้วนะครับที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุ และพระพุทธรูปศิลปะต่างๆให้ได้สักการะกราบไหว้ลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของพระเจดีย์แก้วคือ
ครับนี่ก็จะเป็นบันได
เรือนยอดทรงกลมสามชั้นประกอบไปด้วยแก้วสามประการได้แก่แก้วสี
เวียนที่จะขึ้นไป
เปรียบเสมือนปุถุชนที่ยังมีอารมณ์รัก
กราบพระธาตุบนเจดีย์แก้ว
โลภโกรธหลงแก้วเงิน เปรียบเสมือนนักปฏิบัติธรรมที่ยังคงยึดมั่นในความดีจนทำให้ไม่อาจหลุดพ้นได้ นะครับและแก้วใส เปรียบเสมือนผู้หลุดพ้นที่ไม่ยึด ติดต่อสิ่งใด สิ่งหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่าเป็นพระเจดีย์ที่แฝงไปด้วยปริศนาธรรมอันลึกซึ้งควรแก่การไปเยี่ยมชมนะครับ สำหรับการเดินทางนะครับณปัจจุบันถือว่าสะดวกมากนะครับ จากตัวเชียงใหม่นะครับไปวัดท่าตอนใช้เส้นทาง หนึ่งศูนย์เจ็ดแม่ริมฝางนะครับผ่านอำเภอ แม่ริมอำเภอเชียงแม่แตงอำเภอเชียง ดาวนะครับ ชัยปราการอำเภอ ฝาง ไปจนถึง อำเภอแม่อาย แล้วก็เข้าวัดท่าตอนนะครับ และอีกเส้นทางหนึ่งนะครับก็คือจากอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย นะครับก็ผ่านมาจนถึงวัดท่าตอนเส้นทางนี้ถือว่า สะดวกมากนะครับ ระยะทางประมาณแค่ เจ็ดสิบกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ที่ชั้นสูงสุดหรือชั้น ที่เป็นที่ประดิษฐานของเจดีย์แก้วนะครับก็จะเห็นเมฆสีขาวลอยไหลเลื่อน ซึ่งตอนนี้เวลาก็น่าอยู่ที่ประมาณเก้าโมงนะครับเมฆก็ยัง โอบล้อมภูเขาเหมือนปุยนุ่นนะครับ มองไปด้านล่างก็จะเห็นนั่นนะครับวิวของแม่น้ำกกและก็สะพานข้ามแม่น้ำกก มีเรือแล่นผ่านนะครับ ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่ง แหล่งท่องเที่ยวหรือว่าจุดที่มีวิวสวยงามแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ใครที่มาภาคเหนือนะครับไปเที่ยวแหล่งต่างๆหลายที่แล้วนะครับ อยากมาที่ท่าตอนถือว่าเป็นบรรยากาศที่ ยอดเยี่ยมสุดยอดมากนะครับนี่นะครับเห็นจากเมฆจากหมอกนะครับแม่น้ำกกไหลสวยงามผ่านเมืองนะครับคดเคี้ยว สวยไม่แพ้ แหล่งท่องเที่ยว แบบภูเขานะครับในที่ใดๆในโลกเลยนะครับผมว่าใครที่ยังไม่เคยมาเป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจมากนะครับ ก็สามารถที่จะ มาพักที่วัดท่าตอนก็ได้นะครับอาจจะโทรมาจองได้หรือไม่ก็พักรีสอร์ทโรงแรมใน เมืองท่าตอนนะครับ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ สวยงามโดยเฉพาะช่วงเช้านะครับ สัมผัสอากาศหนาวเย็นๆระดับ สิบสี่ถึงสิบห้า องศา ครับ มองจากมุมด้านบนของวัดท่าตอน ก็จะเห็น วิวทิวทัศน์ของ บ้านท่าตอนหรือว่าตำบลท่าตอนนะครับซึ่งถือว่า เป็น เมืองท่องเที่ยวนะครับยอดนิยมอีกแห่งหนึ่งของ ทางภาคเหนือนะครับ ครับวิวทิวทัศน์ตอนเช้าก็จะ สดใสพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับตอนนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงเช้านะครับ ก็จะเห็นว่าตอนกลางคืนนะครับ มีไฟแสงสีมีความคึกคักนะครับของการท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่ ด้านนี้ก็จะเป็นสะพานแม่น้ำกกนะครับเห็นว่า มีรถจอดนะครับทั้งมอเตอร์ไซค์และรถยนต์บนสะพานนะครับเพื่อมา ชมวิวแม่น้ำหรือว่าจอดเพื่อเดินไป หารับประทานอาหารนะครับ นี่ครับหมอกเต็มภูเขาไปหมดนะครับบรรยากาศ เย็นสบาย ถึงขั้นหนาวนะครับเพราะว่า ตอนนี้ ความหนาวก็อยู่ที่ประมาณสิบสี่องศาเซลเซียสนะครับส่วนด้านโน้นนะครับก็จะเห็นหมอกปกคลุมภูเขานะครับ ในนู่นเลยอะไรนะ